เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการจับฉลากแบ่งสายนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็มีการประกาศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของยูฟ่านะครับเมื่อฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการประกาศรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมนะครับที่ต้องบอกเลยว่าแค่เห็นรายชื่อ 3 คนสุดท้ายออกมาก็รู้แล้วว่าใครจะได้รางวัลเหล่านี้ไปครอง โดยนักเตะยอดเยี่ยมนะครับก็ตกเป็นของคาริมเบนเซม่านะครับที่เอาชนะเหนือติโบกุกตัวแล้วก็เควินเดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยคาริมเบนเซม่านะครับถ้าใครได้ติดตามเรอัลมาดริดต้องบอกว่าเรอัลมาดริดเกือบจะตกรอบหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่รอบ 16 ทีมนะครับแต่ว่า เบนเซม่าก็เป็นฮีโร่พาทีมพลิกผ่านเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีเอ็มบัปเป้มาได้นะครับและเท่านั้นยังไม่พอครับในรอบก่อนรองชนะเลิศที่พบกับเชลซีนะครับก็เป็นคาริมเบนเซม่าคนเดิมครับที่ยิงในช่วงต่อเวลาพิเศษให้ เรอัลมาดริดผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับและในรอบรองชนะเลิศที่เรอัลมาดริดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นคาริมเบนเซม่าคนเดิมครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและพาให้ทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลในปีที่ผ่านมาได้สำเร็จครับและผลงานในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของคาริมเบนเซม่าในฤดูกาลที่แล้วก็ยิงไปทั้งหมด 15 ประตูด้วยกันครับต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็เขาสมควรแล้วครับอย่างไม่มีข้อครหาเลยครับว่า เขาเหมาะสมกับรางวัลปีนี้ไปครอบครองและคิดว่าบัลลงดอร์ปีนี้ก็คงจะไม่พ้นคาริมเบนเซม่าแน่นอนครับและนอกจากถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยิ่งใหญ่ของยุโรปแล้วนะครับคาริมเบนเซม่าก็ยังมีส่วนที่จะพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าแล้วก็สเปนิชซูเปอร์คัพอีกด้วยนะครับและในนามทีมชาตินะครับในศึกเนชั่นลีกเจ้าตัวเนี่ยก็ยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศที่พบกับสเปนและพาทีมคว้าแชมป์เนชั่นลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยครับต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีแล้วครับที่คาริมเบนเซม่าจะได้รางวัลนี้ไปครองและกุนซือยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของอันเชลติที่ต้องบอกว่าผลงานก็เป็นที่ประจักษ์ควบคู่กับคาริมเบนเซม่านะครับในการพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ให้กับเรอัลมาดริดนะครับ ก็ใครคิดเห็นยังไงครับกับการที่คาริมเบนเซม่าได้รางวัลนี้และคุณคิดว่าบัลลงดอร์รางวัลต่อไปจะเป็นของใครโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่พ้นคาริมเบนเซม่าแน่นอนครับต้องบอกว่าในวัย 30 กว่าต้องบอกว่าอายุมากเลยทีเดียวแต่ว่าเขาก็ยังรักษาฟอร์มอันมาตรฐานและก็มีส่วนสำคัญกับทีมในหลายต่อหลายครั้งนะครับนอกจากการยิงประตูนะครับ ก็ต้องบอกว่า เสียดายครับที่ตอนนั้นเฟอร์กี้พยายามดึงเจ้าคาริมเบนเซม่าเนี่ยมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าเจ้าตัวเลือกที่จะไปเรอัลมาดริดตั้งแต่ตอนนั้นและก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ครับหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Director of Football ให้กันด้วยนะครับและคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลครับ